สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่งานประกวดบอนไซจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ใช่ใช่มันก็ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ไม้จิ๋วนี่ก็ขับเคี่ยวกันน่าดูนะครับ
เรามาดูกันนะครับว่าต้น
ใช่ใช่ใช่
ไหนจะได้ยอดเยี่ยมนะครับก็คือนี่นะครับ
ครับมัน มันยกประกวดง่ายนะฮะแล้วก็สวยน่ารักนะครับสำหรับไม้จิ๋ว
ชนะเลิศแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมาเรียงกันที่นี่นะครับ
คือ
ครับ
ทุกต้นเนี่ยที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ
มาดูครับ จะออกต้นไหนนะครับ
เป็นที่หนึ่งของแต่ละประเภทนะครับที่หนึ่งคือสุดยอดประเภท
ครับ ที่หนึ่งในเก้าประเภทครับยกมาเพื่อหาแชมป์ของแชมป์
ครับ
นะครับ
คือ
หนึ่งต้นที่จะได้ถ้วยยอดเยี่ยม
พวกพวกเราเนี่ยโชคดีมากๆครับท่านพวกเรา ฮะอ่าได้ครับอันนี้เป็นประเภทตรงต้นความสูงเกิน
เกิน
ห้าสิบ
เกินห้าสิบ
นะครับอันนี้จะเป็นประเภทไม้จิ๋วไม้จิ๋วนี่เราจำกัดความสูงที่ยี่สิบ
ยี่สิบเซน
นะครับแล้วก็เป็นต้นนี้ความสูงอยู่ที่ไม่เกินห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน
เป็นประเภทต้นจาก
วัดจากขอบกระถาง
นี่ครับ
ขอบฐานจนถึง
ครับท่าน
การ
ยอดครับผมและต้นนู้นก็ความสูงไม่เกินสามสิบเซนนะครับแล้วก็เป็นต้นนู้นเป็นประเภทเกาะ
ก็ท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับ
ก่อหิน
นะอันนี้อันนี้คือหินที่เขาต่อ
อ่า
ก็ให้รู้
มันจะมีเกาะหินหลายต้นมามาแข่งกันต้นนี้คือ
ท่านชอบบอนไซนะครับ
ดีที่สุด ดีที่สุดนะวันนี้นะงานนี้นะครับ
ครับ ดีที่สุดของในประเภทก่อหิน
ครับแล้วต้นนู้นเป็นประเภทประเภทตกกระถาง
อันนี้เป็นทรงกระถางครับ
ตกกระถางก็คือเราเราจำกัดความคือเป็นไม้ต้มขึ้นมาแล้วก็ทิ้งกิ่งลงมาจากปากกระถาง
ครับ อ่า ใช่ครับท่าน
ใช่ครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
และอันนี้เป็นประเภท
ไม้ท่า
ไม้ซากครับผมไม้ซากเราจะมีนะเป็นซากไม้ที่เกิดจากเขาเอง ไม้ซากอันนี้คือซากไม้ที่ตายแล้วแต่เนื้อเนื้อตรงนี้เขาเป็นมีชีวิตอยู่ เราจำลองในธรรมชาติไม้ที่ตายในธรรมชาติแต่ไม่ตายหมดจะมีต้นที่มีชีวิตอยู่ขึ้นมาอันนี้เราจำลองมาจากธรรมชาติอันนี้เป็นที่หนึ่งในประเภทนั้น
นี่ครับ
อันนี้เป็นประเภท
ไม้รากโยก
ครับไม้รากโยงคำว่ารากโยงคือรากสูงออกจากพื้นดิน อันนี้คือรากครับลำต้นเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือลำต้นอันนี้คือราก
นี่ครับ
ครับ
ใช่ครับท่าน ครับใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้มันคือเป็นวิธีการทำวิธีหนึ่งเรียนเรียนไม้แบบธรรมชาติที่อยู่ตามริมตลิ่งน้ำเซาะน้ำอะไรก็จะเห็นเราจะเห็นรากไม้นะครับธรรมชาติเลยส่วนนี้เราทำสวนป่า
ไม้ป่า ครับ อันนี้เป็นป่ารากเดียว
ครับคำว่าคำว่าป่ารากเดียวเนี่ยเราจำกัดคำว่าป่าเนี่ยมีหลายประเภทป่ารากเดียวกับป่าปลูกรวมคือป่ารากเดียวเนี่ยเกิดจาก เช่น ผมทราบว่าออกใน
ต้นนี้ก็ ตะกู
ใช่ครับใช่
นะน่าจะประเภทรากโยงนะครับรากโยง
นะฮะอ่าสวนไม่ได้สวนพวง ครับ
ต้นนี้นะครับก็จะเป็น ไม้ซากต้นนี้ของอาจารย์บี้ขอนแก่นนะ ต้นนี้น่าจะ ชนะเลิศประเภทไม้ซากนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาชิงยอดเยี่ยม
อ่าครับ
ต้นนี้ก็เป็นของอาจารย์น่าจะของอาจารย์ปองสายห้านะครับ
คือที่
สวยมากใส่
แบบไอ้ที่เจ๊
ใบกลม
ไวมันเลยนะ
นะครับใส่ใบกลม
ใช่เลี้ยงได้ดีใช่ใช่เลี้ยงได้สวยงามมาก
นี่นะครับ
ไว
นี่ครับต้นนี้เป็นโมกนะครับ
ใช่ครับ
โมกนะครับต้นนี้สวยงามมากนะครับ
วันนี้เป็นงานที่
สวยงาม
ขับเคี่ยวกันสุด
นี่จากระยองนะครับอันนี้ก็
แข็งมาก
จากระยองเหมือนกันนะครับ
เราไป วันนี้เราตอนนี้เราไปใหม่ๆนะ
นี่ท่านนายกก็กำลังพาท่านรอง
เราจะ ว่าไม้แถว
นายกเทศมนตรีขอนแก่นนะครับ
เป็นอะไรที่
ให้ความรู้เรื่องบอนไซ
ครับครับ
นะครับ
ตอนนี้ไม่ใช่นะ
ครับแซงแล้วฮะ
โอ้ย
สวยๆนะการพัฒนาเร็วมากนะครับ
นี่
คนรุ่นใหม่
นี่คืออ่าที่ชนะเลิศแต่ละประเภท โอเคนี่ครับ
พัฒนาฝีมือ
เดี๋ยวจะไม่ทัน
ก็ต้นนี้สวยมากนะครับอันนี้ของอ่า
ใช่ครับเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
เราต้องยอมรับ
ครับครับครับ
ระยอง
คือเราต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เขาทำกันสุดยอดไม่ได้ไป
ครับ แล้วที่สวนทะเลนี่สวยมาก
แล้วเราเราคุยกับ
ครับ
เป็นไงครับขอความรู้สึกหน่อย
นี่ครับ ก็ แต่ละต้นนะครับนี่คือต้นที่ นี่อันนี้ก็ได้ของระยองนะครับของระยองอันนี้ก็ของ
ครับ หายเหนื่อยอาจารย์สำราญ
ระยองนะครับ ไม้โอ้โหสวยๆทั้งนั้น
ครับครับครับ
ต้นนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้สนทะเล
การเขาเห็นไม้แต่ต้นเชี่ยวๆทั้งนั้นเลย
สนทะเล อันนี้จากระยองเหมือนกันนะครับ อันนี้ประเภท
ใช่ใช่ใช่กรรมการตัดสินกันเหนื่อย
อ่าไม้จิ๋ว ครับไม้จิ๋ว
ต้นที่ไม่ได้รางวัลเนี่ยไม่ใช่ต้นที่ไม่สวยนะพี่สำราญสวยมาก
สีเดียว นี่ครับก็ ดูครับ
ครับ ใช่เพราะดันดันขึ้นมาเป็นรุ่นไม้จบแล้ว
นี่นี่นี่คือคนสังเกตคนดูไม้เป็น
ครับใช่ใช่ใช่
คือดูไม้แต่พี่สำราญจะดูไม้ว่าไม้มันมีมาตรฐานเพิ่มขึ้นไหมเมื่อก่อนเนี่ยไม้โครงสร้างจะเยอะ
ครับ ใช่
ไม้จบจะน้อย
อ่าครับครับครับใช่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมต้องขอชมเชยขอนแก่นเพราะว่าขอนแก่นเนี่ยแจ้งล่วงหน้าค่อนข้างนานพอแจ้ง
นี่ครับไม้สร้างอีกต้นหนึ่งอันนี้ของอาจารย์บี้ขอนแก่นนะครับ
มันมีเวลา
นาน
ต้นนี้ครับก็ชนะเลิศนะครับ
ไม้ท่านแห้งอย่างน้อยสองเดือนสองเดือนนี่น้อยสุดแล้วนะ
ชนะเลิศของอ่าต้นนี้เป็นของระยองนะครับ
เพราะว่าไม้บางต้น
ระยองระยองครับต้นนี้ก็ระยองนะครับระยอง
ออกอ่าอ่า
นี่อีกต้นหนึ่ง
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
มีผลมีผล
คือผมต้องบอกกับพี่ลาผมก็คือเชียร์อยู่เมื่อกี้ว่า
สุดๆนะครับต้นนี้ สวยมาก
ไม้เนี่ยไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วจะออกมาได้เลยนะ
ดูครับโคน โคนโหมาก
ใช่ใช่
มันเป็น
อันนี้ก็
มันเป็นสิ่งมี
วิธี
ระยองนะครับอันนี้ก็
ชีวิต
ไม่ที่สำรานบางทีเนี่ย
ระยอง
บางคนเขาเรียกว่าวาสนาของไม้
โอ้สวยงาม แต่ละต้นนะสร้างไม้สุดๆแล้วก็
มันก็เรียกลาน้ำค้างอ่ะชอบจำ
เราก็จะมาดูกันนะครับว่าต้นไหนจะได้ยอดเยี่ยมนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
วันนี้ท่านนายกจะเป็นคน
ครับ
ปักเองเป็นตะโกนะครับนี่ก็ตะโก
ที่หกวันที่หกมกรา
วันที่หกมกรา
ที่ไหนที่ไหนหกมกราที่ไหน
ที่ ห้วยยาง
ห้วยยางนะครับ
สวยงาม
พลาดไม่ได้มีแชมป์ชิงแชมป์
ใช่
มาดูครับต้นไหนจะได้
ใช่แชมป์ชนแชมป์มีเงินรางวัลด้วย
ครับต้นไหนจะได้ยอดเยี่ยม
มีพันห้ามีพัน
ใช่ใช่
ครับ
วันนั้นเดี๋ยวเจอกันเราเหมือนเดิม
ใช่ใช่แล้วก็
ที่ทำงานก็ไปใช่ไหมครับ
ห้วยยางวันที่หก
ไปเนี่ย
อ่า
แล้วเจอกันที่นู่นไป
ครับครับ
ต้องไป
ห้วยยางราชบุรี
ห้วยยางราชบุรีนะครับ
ครับ
ห้วยยางราชบุรี
ได้อยู่
หกมกรา
มกราครับผม
ห้วยยางจังหวัดราชบุรีนะครับห้วยยาง
ท่านท่านนั้นจำไปเลยท่านคิดไปเลยเก้าสิบธันวาเอ่อ
ไล่ไล่อริยะกาญจนบุรี
กาญจนบุรี กาญจนบุรี
หก
นี่ครับ
มกรา
มีแต่
ห้วยยางราชบุรี
ห้วยยางราชบุรี
กรรมการ มีแต่ยอดฝีมือทั้งนั้นนะครับที่มา
ยี่สิบเอ็ดมกรา
เอาละ
ตัดสินในวันนี้
ชลบุรี
ชลบุรีอ่าตามมา
นะครับปฏิทินบนไซ
ยอดฝีมือเมืองไทยเลย
ครับครับนะครับ
ไป ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเขาตัดสินยอดเยี่ยม
ครับตอนนี้กรรมการกำลังทำการตัดสินไม้ในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
นี่ครับ ก็กำลัง
นะครับตอนนี้คณะกรรมการนะครับกำลังตัดสินนะครับ
ต้องดูแบบละเอียด
ครับ
ปกติพิเชษคณะกรรมการเราเนี่ยจะใช้ประมาณห้าท่านนะครับแต่ในนี้เป็นกรณีพิเศษที่ทีมยอดเยี่ยมเนี่ยเราจะให้ท่านนายก
ครับ ครับ เชิญท่านนายกมาเป็นประธานกรรมการนะครับตัดสิน
เชิญท่านนายก เป็นประธานกรรมการและร่วมตัดสินกับเราด้วยนะครับต้นเส้นนอนรวมกันมา
ครับก็ รอลุ้นนะครับต้นไหนจะได้ยอดเยี่ยม
ครับ เช่นเดียวกันหมดเลยนะมันมันมันต่อกันหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นป่าปลูกรวมเนี่ยจะเป็นต้นไทยต้นมันต้นไทยต้นมัน อันนี้เราจำลองป่า
สวยมากนะครับมุมนี้คือแบบ
คือประเภทไม้แต่ละประเภททรงแต่ละทรงนะครับเราจำลองภาพนะครับเอามาใช้มาเป็น
ที่สุดของรุ่นนะครับที่สุดในแต่ละรุ่นนะครับ
ปลูกเป็นไม้ใหญ่ที่อยู่ใน
สวยมาก โอ้ จะออกต้นไหนนะครับดูจะออกต้นไหน
ครับ
ก็เป็นโมกกอหินต้นนี้นะครับที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับประเภทไม่ทรงต้นและก็สนทะเลต้นนี้นะครับได้รางวัลยอดเยี่ยมประเภททรงต้นอีกเหมือนกันนะครับทั้งสองรางวัลไปอยู่ที่ระยองนะครับ